วันหยุดครับผมมื้อนี้ออกล่าครับ มื้อนี้มาซิดเบ็ดครับผมนี่อยู่คลองแถวๆบ้านนี่แหละครับผมนี่ มากับเซียนเซียนปอนนะครับผมสองคนสมาชิกสองคนเดี๋ยวจะมีคนตามมาอยู่แต่ถ้าเบิ่งว่าผู้ใดสิตามมาเนาะบ่ไกลครับผมหอผมก็อยู่พูดโรงงานผมก็อยู่นี่นะครับผมใกล้ๆโรงงานนี่นะครับผมนี่ นี่ครับผมเป็นคลองน้ำอยู่นี่ นี่ครับผมไป เดี๋ยวเรา ไปรุ่นนำกันนะครับผมว่าสิหมานหรือบ่หมานครับผมไปไปเบิ่งนำกันครับ นี่ครับผมสภาพไม้ คือย่นว่านะจากเปอร์เซ็นต์เนี่ย คิดว่า
เอาขนมปัง จิ้มปั้น
แต่เราเบิ่งเงี้ยผมเงี้ยโคตรพิสดารมื้อนี้ สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซังชาแนลกับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับ มาพ้อกับบรรยากาศวันหยุดครับมื้อนี้เปลี่ยนแนวอย่างน้อยครับมื้อนี้มาหาแนวกินครับผมนี่ นะครับผมมาซิดเบ็ดนะครับผมนี่ ลงไปแล้วใส่เงี้ยปลาทาโร่นะครับผมเนี่ย <laughs> ปลาญี่ปุ่นแปลกได้กินปลาทาโร่ <laughs> แต่มารอลุ้นกันครับผมว่าสิหมานหรือว่าหมาเนาะแต่ว่าลงไปแล้วรอบนึงแล้วนี่ ไม่แรกครับผมนี่ตอดอยู่นะครับผมนี่ตอดอยู่ นี่ฝนตกมาก็เสานี่ มันก็เลยเป็นน้ำขุ่นๆจากหน่อยนะครับผมเดี๋ยว ลุ้นนำกันว่าสิหมานหรือบ่หมานครับผมมันนี่แต่ที่ท้ายซื้อเบิ้งครับ
มา
นี่อะไร โอ้มันพุ่นย่างดีเลยวะ
เป็นเล็กกด
ปรับศูนย์ไหมครับ
ลองขนมปังเอาวัด
ครับเนื้อปลา ใส่ปลาทาโร่ เนื้อคนคืออยู่
ตาไปกินแล้วคนเราจะกิน <laughs> โอ้เอาก้อนหมูแล้วพี่เบิ้งครับผม คันเบ็ดยาวมันไม่เศร้านะโอ้เด้อครับผมเลยดู ปลาซิวญี่ปุ่นครับ ปลาซิวแก้วบ้านเขาเนาะปลาซิวเข้า
เออปลาซิวควายบ้านเฮาน่ะ
โอ้ครับผมปัดโทโอเคตอนเนี้ย
เอ๊ะเจอเซียน
วุ้นน้ำจังนี่
มาแล้วครับผม
ใครบ่
เพื่อนมาทีหลังเนี่ยเพื่อนได้เพื่อนได้ก้อนแล้วครับ
เนี่ยใครว่าก่อน
โอ้ของแท้ไอ้หลีวะเปลี่ยนหมายครับเขา เขาต้องกินต้องกินน้ำขาวเขา เอาน้ำขาวเอาน้ำขาว
เอ็นไปใกล้ๆเออง่าย
เอาละ
อ๋อ
ตอดนะครับตอดนะครับ
ลง
ไอ้เพื่อนผมก็มาเนาะมานเลยวะ ได้การเลยเพื่อน ตอดอยู่ครับผมตอดอยู่ตอดอยู่ แล่นไหม เอามันคือแล่นทวนน้ำมันสิแม่นติดแล้วบ่
ก่อนแล้วก่อนแล้วมันถือว่ามัน
แม่นติดแล้วบ่บอล
ตึกตึกบอกน้องสิทธิ์มาไวพี่ดู ที่อยู่ในตัว
บ่นะ บ่บ่ ได้การ ได้รุ่นแล้วได้รุ่นแล้วบัดนี้
มึงติดไว้ไวดู
หันป้อมัน อยู่ในกล้อง เงียบเลยครับผม แต้มเดียวน่าจะเป็นแต้มแรกแล้วก็แต้มเดียวกับบ่จักนี่ <laughs> ปลาซิว เหมือนปลาซิวเข้าปลาซิวแก้วบ้านเฮานะครับผมนี่
ที่เดี๋ยวสิกินเบิด
<laughs> คือตัวใหญ่เลยติ
ตัวใหญ่
นี่ครับผม เหยื่อที่ใส่ เป็นเหยื่อปลาทาโร่นะครับผมนี่ ปลาทาโร่ ปลาบ่กินคนก็กินได้ ดีทั้งสองอย่าง ไปดูนำกันต่อไปครับผม สิมานบ่มานของผมยังบ่ได้ดึงจากเที่ยอยู่นะ มันจะตอนเล่นนี่ซื้อครับผม ความผมอยู่นี่ เราลุ้นกันครับ สิมานหรือบ่มาน จะได้ดึงน้ำเพิ่นบ่แล้วสิเก็บภาพบรรยากาศสู่เบิ่งครับผม ไอ้โพด แรกยังส่งตอดดึกดักดึกดักดีอยู่ ต้องหันบ่ได้เลยว่ามาหันวันว่าหัน มันตื้นเนาะ ผ่านมาเราประมาณสองชั่วโมงครับยังไม่ได้ดึงจากบ้านอยู่
น่าเรียน
ได้ตัวแรกตัวเดียวแล้วน่าจะเป็นตัวสุดท้ายก็ว่าจัก มันตอดอยู่ครับแต่ว่ามันมันบ่กิน มันใส่ปลาตื้นฝนเนาะ ที่ไปเชียงบ้านฮอนแม่นแลนแลนลึดแลนลึดแลนลึดเลิศเนาะ
ก็ดึงแหงพูด
โอ้ คือมัน เออคือไอ้ยุ่งสั้นลงไปพุ่นไอ้ มันบ่อนดีคักที่อยู่แล้วหั่นน่ะ
พัน
ช่วงมัน
และ ผมขอปากพอดีนะปากไว้ก็คือ
ได้ไว้ช่วงมันมันเด็ด
โอ้ย
อืม
คือว่า ต้องไปหาตรงน้ำล้านเบ็ดก่อน
ครับผม ได้สิกินก่อนกันพุ่น ตอดซื่อๆแต่บ่กินครับ ไอ้น้อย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  เอาลูกพี่เอาลูกเอาไหวแล้ว โอ้มันก็มันแต่ว่า
ต้องตึงกับบ้าน
ตัวแล้วครับ
โอ้ สองตัวเลย สองตัวแล้วสองตัวแล้ว
แต้มสองครับผมแต้มสอง มาให้หลังมูได้สองนะ
อ่านอยู่เดี๋ยวโอ้มันกินเลิกอีเหลือเนาะ
กินเลยแต่ว่าคันดวงน้อย
มาฮาโลกินดู
ท่านว่าดวงน้อยว่ะแต่
อืม
เออมันน้อย
ลองบักซีอันโอ้
ตาแต่เพื่อนทั้งหมดแล้วดิ
อาที่เป็นโอ้ป้อมเด็กเนาะ
หาตังค์ก่อน
ดีไหมพอได้มีกำลังใจในแม่เนาะลูกพี่ เอามีกำลังใจให้ ครับผมเปลี่ยนฟังบันลองฟังนี่เบิ่งให้เพิ่นซื้ออยู่ฟังนี้ นี่ครับผม เพลงเดี๋ยวรอรุ่นกันครับ เอาไว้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 โอ้ยไหวเลย
เออต้องนกซ้ำนั่นเหรอ
สามครับผม
โอ้ มาเดี๋ยว อันนี้ปลาขาวเลยเนาะเรียบร้อย
แต้มสามครับ
ผ่านเลย กินได้เยอะคนเดียว โอ
มันเบิ่งง่ายเนาะเงินน่ะมองเบิ่งยากเนาะ
้ ได้การเลย
ร้อย
เอาไหมเอาเอาเร็วเอาเร็วโอ้ยหลุด
โอ้ ยอุ้ย
หลุด
จอพันเนี่ย
ไม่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 
กูได้ซื้อเก้าอี้มาเลย แล้วมันกินผมว่า
แต่ครับผม เรียบร้อยแล้วบัดนี้สิพากัน ย้าย ย้ายมั่งไหมย้ายไปมั่งใกล้ๆหอก่อนบัดที่นะครับ อย่างเราเบิ่งผลงานหมานอยู่ผู้เดียวนะ <laughs> ได้ดึงอยู่ผู้เดียว
สามแต้มแต้มสี่รุด
<laughs> นี่ครับผมได้สามตัวน้อยๆนี่ครับ
ได้ปิ๊กเป็นยิก สิบตัว
เมื่อได้จะ หกเจ็ดตัวนี่ก็ได้หมกน้อยอยู่ดิอืม
พอดี พอดีอู้เอง
นี่ครับผมไปไปที่กี่ภาพบรรยากาศสู้เบิ้งครับเดี๋ยวสิง่ายไปเลาะๆพุ่นละเลาะๆแถวหอพัก ขี่นำคลองนี่ไปเรื่อยๆครับผมไปเบิ่งนำกันครับผม ไป นี่ครับผม <laughs> ทีมงานเขา
มันลองไป
ไปพุ่นปะเขา
ถ้ามันลงไปบ่ได้
ปั้นขึ้นเทิงพุ่นเนาะ นี่ อยู่ใกล้ๆบ้านครับบ่ไกลนี่โรงงานก็อยู่ใกล้ๆนั่น วันนี้ก็สิพากันปั้นขึ้นไปถึงนี่แหละ นำคลองขึ้นไปแล้วเลาะแถวบ้านนี่แหละครับผม ข้ามมาแล้วอากาศหนาวแล้วครับผมเย็นจ้อยๆแล้วครับผมนี่ ไปเราไปรุ่นนำกันครับผมว่า สิหมานบ่นะครับผมสิได้กินแรงย้อนบ่หรือว่าสิได้ปล่อยมันอยู่ในพูดนะครับผม เราก็ได้สามตัวครับผมไปไปเบิ่งนำกันครับผมนี่ครับผม ไม่ไม่ จนว่าคำมาเบิ่งผลงานครับได้จากตัวนี่ <laughs> หนึ่งสอง
เอาไปปิ้งด้วยนะมัน
สามเอาไปโหลด ได้แปดตัวครับผม
บอกว่า เอาไปเลยเอาไปปิ้งวะ
บ่
เอาไปรถ
ได้แปดตัวครับนี่
ได้หามาเลยแล้วเนาะ
<laughs>
อ่าเดี๋ยวเอาไปทอด
เออลองไปชิมมึงดูเราไม่เคยกินใช่ไหมบ่
แต่ว่าใส่ขี้นออกได้แล้วล่ะ
อืมเอาไปลองมึงเอาไปลองมึง ผมเคยกินแล้วเด้อผมได้กินแล้วเด้
เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามัน
เดี๋ยวที่หน้าแก้มือไหมโฮเดี๋ยวผมนี่แหละผลงาน
นู่นน่ะ
หอก็อยู่นี่ครับใกล้ๆนี่
ต้องฝาก
นี่ครับผมนี่สิเก็บของก็ที่พากันเข้าบ้านสักวันนะครับผมนี่
ไอ้แม่มันนะงามเลย ท้องฟ้าเห็นเลย
ว่าไม่เห็นแล้ว นี่ครับผม แปดตัวทั้งหมดใช้เวลาไปประมาณสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมง <laughs> โอ้แก้มือไหมอาทิตย์หน้าโฮ ฝนตกเมื่อวานนี่นะครับปลามันเลยบ่เข้าบันไดน้ำมันขุ่นเนาะแล้วก็น้ำมันไหลพร้อม
ที่เบ็ดไม่พร้อม
อ้ายฮอดบ้านแล้วครับผม <laughs> ปลาก็ประมาณปานใดแล้วครับไม่ต้องได้ปลาทั้งเบิดแปดตัวครับผมเป็นปลาซิวปลาซิวเข้าบ้านเฮาครับปลาซิวเข้าหรือว่าปลาปลาซิวอ้าว ปลาซิวอ้าวปลาซิวเข้าปลาซิวแก้วเนาะเพราะบางหม่องเอิ้นบ่คือกันแต่บ้านผมเอิ้นว่าปลาปลาซิวเข้ากับกับปลาซิวอ้าวสองอย่างนะครับผมพี่น้อง เมื่อวานมาไดฝนมันตกไหมนะครับผมฝนมันตกเมื่อคืนเมื่อวานนี่ฝนตกนะครับผมแล้วก็น้ำมันไหลนะครับเดี๋ยวรอบหน้าผมซีไป ท้ายให้เบิ่งไหมนะครับผมถ้าอากาศดีๆแล้วก็น้ำมันดีๆนะครับผมรอติดตามเลยนะครับผมเอาสำหรับเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมกะสิประมาณนี้แหละก็เป็นคลิป บรรยากาศวันหยุดพากันไปหาซิดเบ็ดนะครับผมกะบ่หมานปันใดได้ปลาแปดตัว แล้วก็แบ่งบ่ได้แบ่งกันดอกเอาให้อ้ายเพิ่นไปเฮ็ดกินนะครับผมให้ไอ้จาหลอดไปเฮ็ดกินนะครับผมแต่รอบหน้ารอบหน้าก็ถ้าได้หลายชิ้นมากินกินข้าวซุมกันแล้วก็เดี๋ยวผมสิเก็บภาพบรรยากาศสู่เบิ่งนะครับผมผู้ใดยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมสามช่องทางตามที่ผมขึ้นให้เลยนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เดี๋ยวรอติดตามครับผมเดี๋ยวสิไปหาซิดมาให้เบิ่งใหม่ครับ มันๆเลย